สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เช่นเคยเลยครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยกับ Mix Reaction ครับทุกคนก็ก่อนอื่นเลยนะครับมิกเนี่ยอยากจะรบกวนเพื่อนๆทุกคนเช่นเคยเลยนะครับช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็ใครก็ที่บังเอิญผ่านมาเจอ Channel นี้ก็ Subscribe ให้หน่อยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับกับการมา React นะครับโมเมนต์ของหยิ่นแล้วก็พี่วออีกเช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการกินกันปะนั่นเองนะครับทุกคนโอเคจะมีโมเมนต์น่ารักมากน้อยขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับถ้าหากว่าใครดูไปแล้วนะครับทุกคนก็เช่นเคยเลยนะครับมาดูไปพร้อมๆกับมิกอีกสักรอบกันเลยนะครับทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อปากสะอาดใช้ยาสีฟันคาพิทาโน
ซ้ายเต้นขวาไม่เต้น
ว้าว รักพี่วอ
รักน้องยิน
และหมูยอก็ต้องเริ่มที่
เริ่มที่หมูยอกันเลย
นี่แค่ไฮไลท์นะเนี่ยรักพี่วอรักน้องยินวาซัน
เป็นไง
อะไรวะเนี่ย
แซลมอนแบบนี้หมดเลยครับลูกค้าอยากกินสุกได้สุกกินดิบได้ดิบ
นึกว่ากินสุกได้เสาเลย
อุ้ยอุ้ยได้อ่ะพอหยินไหมลูก
ไม่พังครับ
นี่ สวัสดีครับได้เวลากินกันปะอีกแล้วนะฮะกินกันปะ Cooking Variety นะฮะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสทุกรสชาติทั้งความฟินความจิ้นนะฮะความสุขแบบไม่มีกั๊กของเราคนดังที่จะมาและวันนี้คู่จิ้นต้องบอกว่าโอ้โหระเบิดเถิดเทิงมากเลยนะฮะเรียกว่ากระแสนี่แรงมากๆข้ามปีเลยนะฮะสวัสดีครับหยิ่นวอร์
สวัสดีครับ
เห็นบอกเขาดาวนี่ไป
ไปดอยครับ
เป็นไงบ้างการความสวีทหวานก่อนห้า สี่ สาม สอง หนึ่งที่เขาดาว
ทั่วไปหรือว่าคนทั่วไปดีกว่าว่าเราไปกันเป็นทีมไม่ได้ไปกันสองคน
ครับ
ขออิงกระแสความจิ้นของหยิ่นวอร์บ้างให้แบบติดแฮชแท็กดีกว่าเนอะเวลามาออกรายการนี้มันจะได้แบบว่าขึ้นเทรนด์ Twitter นะฮะแฮชแท็กอะไรดีฮะ
เอาอะไรดี
กินกันป้ากับหยิ่นวอร์เหรอหรืออะไรเอาไงดีกินกันป้า
X
X สักหน่อยเนี่ยทำไม X
กินกันป้า X
X
หยิ่นวอร์โอเคนะฮะอ่ะทีนี้เราก็มีบทพิสูจน์ความจิ้นของทั้งคู่นะฮะทั้งหมดให้คุณได้ทายใจกันมีทั้งหมดสิบคำถาม
งานถนัดเลยครับ
ห้าข้อแรกให้วอทายใจหยิ่นก่อน
ได้ครับ
นะฮะแสดงสัญลักษณ์ง่ายๆเลยซ้ายขวาแค่นั้นนะฮะวอทายใจหยิ่นนะฮะเส้นใหญ่ซ้ายเส้นเล็กขวาหนึ่งสองสามนี่คือเส้นขวา
เส้นเล็ก
เส้นเล็กครับ
อ่ะเธอชอบเส้นเล็ก
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
เวลากินก๋วยเตี๋ยวคือต้องสังเกตเขาต้องสั่งเส้นเล็กตลอด
ใช่ไม่เคยสั่งเส้นใหญ่ครับ
ทำไมต้องเป็นเส้นเล็ก
นั่นน่ะสิผมกินแบบนี้มาแล้วรู้สึกว่าชอบมาตลอดจริงๆเส้นใหญ่ผมก็ชอบนะเป็นเส้นที่รองลงมาแต่ว่าไม่กล้ามั่นใจร้านอื่นถ้าเกิดสมมติเดินเข้าไปใหม่ปุ๊บก็จะไปแบบเส้นเล็กก่อนเลยถือว่าเป็นการ play safe กับตัวเอง
อ๋ออุ้ยเราก็สังเกตดี
ใช่ครับ
ซ้ายหมูขวาเนื้อหนึ่งสองสามอุ้ยถูกอีกแล้วว่าเนื้อ เมนูเนื้ออะไรบ้าง
เมนูเนื้ออะไร
ถ้ากินปิ้งย่างก็คือต้องเนื้อ
ใช่ครับ
อ๋อทานเนื้อได้เราทานเนื้อได้
ครับได้ครับ
นี่ก็ไปทานด้วยกันได้
คือเมนูอ่ะเวลากินอาหารนะจะกินที่แบบคล้ายๆกันแบบตลอดเลย
เออ
เวลาผมสั่งอะไรถ้าเกิดเขาขี้เกียจสั่งก็อ่ะเอาเหมือนกัน
ก็กินได้เลย
ใช่
อุ้ยตายแล้วดีจังเลยซ้ายข้าวหมูแดงขวาข้าวมันไก่หนึ่งสองสาม ไว้ผิด <laughs> อ่ะยังไงเราเราชอบ
วิมันจริงๆมันเลือกยากนะมันเป็นเมนูที่ผมแบบไม่ได้ชอบทั้งสองอย่างเลยมันรู้สึกที่เป็นกินได้เฉยๆซึ่งมันกินได้ทั้งคู่เลยมันจะเหมาะกับการกินตอนเช้านะไม่ว่าเป็นหมูแดงกับข้าวมันไก่แต่ก็ไม่ได้ผิดหรอกจริงชอบเหมือนกัน
ก็คือชอบเหมือนกัน
เอาใจ
ชอบข้าวหมูแดง ซ้ายทะเลขวาภูเขา ทะเล เวลาไปทะเลเป็นไงสวีทกันอยู่
ไม่ก็ไม่คุยแต่ส่วนมากไปแบบ
ใช้ชีวิต
ทำงาน
อ๋อเวลาไปทะเลไปทำงานแต่จะไม่ชอบไปภูเขากัน
ใช่
ก็ชอบอยู่ครับแต่ว่าคิดว่านะเขาน่าจะชอบทะเลมากกว่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นความสงบถ้าเกิดไปภูเขาอะมันจะต้องมีแบบ เรื่องยุงเรื่องแมลงเรื่องสัตว์อะไรเงี้ยเขาอาจจะตกใจได้
ว้าว
โอ้โห
ซ้ายขาวขวาดำหนึ่งสองสาม โว้วฉันชอบสีดำ
นี่เป็นโทนสีที่ชอบทั้งคู่เลยนะ
ถูกสี่ผิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าผ่านคุณไม่โดนลงโทษแล้ว
ได้ครับ
เอาแล้ว
เฮ้ยไอ้น้อง
ตาคุณเอาใจเขาบ้าง
โอเคครับ
ซ้ายนมขวากาแฟหนึ่งสองสาม ผิดค่ะ คุณไม่ชอบทานกาแฟ
พี่อานันท์
คือผมเป็นคนที่ทานกาแฟแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดแบบลาเต้อะไรเงี้ยได้แต่ว่าถ้าเกิดขึ้น up step ไปผมรู้สึกว่าผมจะตื่นเกินไป
ก็คือกาแฟมันจะตื่น
ใช่ใช่ถ้าเกิดให้เลือกแบบเลือกเลือกมีสองอย่างเลือก
เนี่ย น้องอะน้องน้องจะกินกาแฟได้ยังไงเนี่ยไม่ได้มันก็ต้องนมพี่บอกกับนมเป็นของคู่กัน อยู่แล้ว
ดีกว่า
นมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าช็อกโกแลต
เด็ก baby มากเลยเนาะซ้ายเต้นขวาไม่เต้นหนึ่งสองสาม
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แนวไม่เต้นเหรอ
เต้นเนี่ยเต้นเต้นไม่เป็นรู้สึกว่ารู้สึกว่าร่างกายเรามันแบบเต้นแล้วมันดูแปลกแปลกแปลกแยกไง
แล้วเขาชอบเต้นมา
เขาเก่งอยู่นะเขาเต้น B-boy มาก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่
อุ้ยดูหน่อยได้ไหมอ่ะ อุ้ย โอ้โห คนเย่
ก็คือบีบอยใช่ไหม
ข้อต่อไปซ้ายหมาขวาแมวหนึ่งสองสาม แมว
ครับ
เป็นคนเลี้ยงแมว
ไม่ไม่เลี้ยงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดชอบคือจริงๆก็ชอบทั้งคู่แต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกแบบถ้าจะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ
หมามันมีความที่แบบ เล้าหรืออะ
ต้องการต้องการต้องการแมวก็จะแบบเชิด
<laughs> เออมันเป็นมันใช่แมวถ้าเกิดเราอยากเล่นก็ค่อยเข้าไปถ้าเกิด
แต่เขาอยากเล่นด้วยไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
และเขามีความเล้าหรือหรือว่าแบบเชิด
เขามีความเป็นเป็นแมวในตัวสูงใช่ใช่
อุ้ย ยังไง
ก็คือมีบุคลิกแบบการเคลื่อนไหวที่มัน นิ่งนิ่ง
นิ่งๆ
ใช่ใช่
เราก็เลยชอบ หมายถึงว่าเพื่อนไง
อ่าครับครับครับอ่าชอบชอบลักษณะแบบ
อ๋อ คล้ายคลึงแมว
ทางกายภาพแบบนี้แบบใช่การเคลื่อนที่อะไรอย่างนี้
ใช่ไหมใช่ไหมศักยภาพก็ชอบเป็นเพื่อน เนาะอืมเกือบไปแล้วล่ะ <laughs> ซ้ายชอบนอนขวาชอบกินหนึ่งสองสาม อะไรอะแอบมองกันเปล่าอะทำไมมันดูแบบเกรงๆอะ
อะไร ทำไมมันอย่างนี้วะ
ไม่ผมประมวลผลไม่ทันอ่ะ
ซ้ายชอบนอนขวาชอบกิน
กินมากกว่าเขาเขาจะเป็นหนึ่งคนที่เวลากินอ่ะ
กิน <clears throat> ครับ
เป็นนิยามของเขาว่ากล่องข้าวน้อยค่าแม่
ก็คือถ้าหิวมากก็คือโมโหเลยเหรอ
สั่งสั่งแบบสั่งดึบดึบบึบบึบถึงเวลามาปุ๊บเวลาเขาจะอิ่มเมื่อไหร่เขาจะอ่ะกล่องข้าวน้อยค่าแม่พูดขึ้นมาเอง
สุดชีวิต
เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
แต่ว่าเราก็ต้องยัดให้มันหมดอ่ะ
ซ้ายรักขวาไม่รักอ้า
ฮะ
อันนี้คือให้เลือกอะไรครับ
ก็แล้วแต่ซ้ายรักขวาไม่รัก
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม โอ้ย
ก็ต้องรู้แหละว่าต้องตอบอะไร
ก็ก็รักอยู่ครับรัก
รักกันมากแค่ไหนอะ
ก็เอาจริงๆก็มากนะแบบมากกว่า
มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
อ่า
มันเข้ามาอย่างนี้ได้ไง
อะไรวะ
พี่เอกกี้คือแบบ
อ้าวเดี๋ยวก่อนไอ้เวลาอึ้งเนี่ยคือคิดใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ผูกพันสไตล์พี่น้องแบบว่าใครแบบใครจะมาแตะพี่กูนะอะไรอย่างนี้ได้เออ
เอ้ ยพี่กูใครจะมาแตะอ่าแล้วเราล่ะน้องน้องพี่
เอ้ยใครจะมาแหย่ม
ใช่แบบเป็นสไตล์
เราเหมือนเป็นน้อง
ก็จริงครับแบบหลายๆเรื่องเขาก็เหมือนเป็นพี่ผมเลยซ้ำอะ
เออ ใช่เขาเหมือนเป็นพี่คุณนะ
อยู่ดีๆก็มาสั่งอะไร
เพราะฉะนั้นถือว่าผิดหนึ่งรวมกันคือผิดสองก็คือโดนลงโทษ
<laughs> ได้ครับ
เพราะพี่เตรียมบทลงโทษไปแล้ว
ได้
ถ้าไม่โดนลงโทษก็คือแบบเสียดายของอะบทลงโทษของเรานะฮะก็คือโชว์
ได้เลยครับ
moment น่ารักน่ารักแสดงความรักที่มีต่อกันเริ่มจากจ้องตาแบบคนรักภายในสิบวินาทีให้ตะโกนชื่อเพื่อบอกรัก แล้วก็ทำท่า mini heart อุ้ยหลายสิ่งอะหนึ่งสองสาม โอ้ย บ่อยๆอยู่แล้วว่าจ้องตา
สามสองหนึ่งศูนย์
อ่าต่อจ้ะ
รักพี่วอ รักพี่วอ
แถม mini heart ไปด้วย
หนึ่งสองสาม
รักน้องยินรักน้องยิน
นี่เชื่อว่าหลายๆคน
ที่รายการนี้มันดีว่ะ
พูดโดนโทษนะฮะช่วงหน้าคุณจะต้องมาทำอาหารแล้ว
ชอบคนคิดชอบคน create อ่ะ
ผัดกันกินผัดกันกินผัดกันทำโอเคมา
ได้
คุณมีเมนูของคุณในใจแล้ว
มีแล้วครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวไปบอกช่วงหน้าดีกว่าว่าเขาสองคนต้องทำเมนูอะไรติดตามช่วงหน้ากับกินกันปะ
ยำหมูยอ
ต้มยำทะเล
คุณทำต้มยำทะเลจ้ะและคุณทำเมนูยำหมูยอจ้ะ
ผมเริ่มยังไงดี
เป็นไง
อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย
มันขาดอะไรไปวะ
มันขาดความอร่อย
ใช่ผมว่างั้นแหละ
กลับมาในช่วงนี้แน่นอนทั้งคู่ต้องมีภารกิจนะฮะในการทำเมนูอาหารที่แบบสร้างสรรค์เลยนะฮะและก็ต้องแข่งกันด้วยอ่ะคุณอยากทำเมนูอะไรฮะ
อ่าผมจะทำยำหมูยอครับผม
ยำหมูยออ่ะยินล่ะ
ใช่
ผมทำต้มยำทะเลครับผม
ต้มยำทะเลอันนี้คือเมนูถนัดเลย
ไม่ถนัดเลยครับ
อ่ะถ้าไม่ถนัดพี่เปลี่ยนให้คุณทำต้มยำทะเลจ้ะและคุณทำเมนูยำหมูยอจ้ะ
อ้าว
ทำไมอ่ะก็คือก็คือ
โดนแกงแล้ว
พี่ก็จัดการให้ก็คือตามนี้จ้ะ เพราะฉะนั้นสิบห้านาทีเริ่มฮะ
ว้าวงานยากอะไรผมเริ่มยังไง ผมไม่รู้จะ
ปกติทำอาหารกันเปล่า
ทำครับแต่ว่าไม่เคยทำต้มยำมาก่อน
ก็ดีแล้ว
ยำหมูยอ
โอ้ยไม่เอา
เริ่มยังไง
ยำหมูยอก็ต้องเริ่มที่
เริ่มที่หมูยอกันเลย
ก็ต้องเริ่มที่แหนมเนืองจ้ะ
ผมว่ามันต้องใส่อันนี้ก่อนใช่ไหม
เอออธิบายไปด้วยจะได้ได้เนื้องานจ้ะอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
เออ ขิงใช่ไหมครับ
เริ่มโขกเลยเหรอนึกว่าจะมาแบบสำเร็จรูปให้
ปกติยินกับวอทำอาหารประเภทไหนบ้างอย่างอย่างยิน
เป็นพวกแบบผัดผัดง่ายๆ
ผัดง่ายๆเช่น
เส้นแบบผัดผักกินใส่ใส่แค่แบบว่า
จะกินผักด้วยเหรอ
กินกินใช่ทีนี้แหละงานยากผมแล้ว
แล้ววอล่ะ
ผมอะเคยเมนูยากเมนูเดียวก็คือกะเพรา
กะเพรา
ที่ที่แบบซับซ้อนที่สุด <laughs> ที่ผมเคยทำ
วอเธอต้องหัดทำนะลูกเวลาทำให้ยินเขาทานมาที่บ้านอ่ะ
ผมว่ามันต้องอันนี้ของผมใช่ไหมไม่ใช่ของยำใช่ไหม
ไม่บอก
พี่เอกกี้ทำงานดีมากเลยอ่ะ
ต้องอันนี้แหละเอ้ยไม่เอามันต้องเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนแล้วผมใส่อะไรได้บ้าง เห็ด เห็ดลงไป
แล้วไงต่อ
นี่แล้วผมจะหั่นทำไมในเมื่อมัน
เผื่อด้วยเผื่อด้วย
อ่างั้นใช้แชร์แชร์พริก
ใช่เราต้องแชร์กันได้
เอาไปใส่
เออเพราะว่ายำหมูยอก็ต้องใส่พริกถูกไหม
ใช่ครับ เออว่ะลืมว่าตัวเองใส่เฟซชิลแล้วจะกลัวอะไร
จะกลัวอะไรเนี่ย
อืมยังไงต่อวะอาจจะต้องลวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะผมทำน้ำยำดีกว่าเขามีปลาร้ามาให้ใช่ไหม
ใช่
หมดเลยปะ
เธอเอาที่ตะแกรงผสมที่นี่ให้หน่อย
ใส่อะไรอ่ะ
นี่ใหญ่ไปอ่ะ
ผมใส่เยอะกันไหมไม่หรอก
อุ้ย
อุ้ยดูจาก
ผมว่าดูเป็นรูปร่างนะจ๊ะ
ผมว่าควรจะต้องมีแบบน้ำเพิ่มนิดนึง
อันนี้ปลาร้าเยอะไปเปล่า
ถึงต้องเจือจางครับ
ไม่ได้น่ากลัว
มันจะเค็มนะพ่อ
เฮ้ยผมว่าเป็นไปได้นะเริ่มแบบมีรูปทรง
มันต้องมีอันนี้ด้วยใบมะกรูด
หยินมันนิ่มแล้วอะเร็ว
โอ้ไม่
อันนี้มันใส่กับอะไรได้แหละออร์แกนิก
เซอร์ไพรส์ผมแรงมากเลยนะ
หกนาทีผ่านไปแล้วนะฮะ
สบายมาก
มีเวลาให้สิบห้านาทีเท่านั้น ส่วนจริงๆวอลไม่ชอบทำกับข้าวเองไม่ใช่หรอชอบซื้อข้าวกล่องมากินไม่ใช่หรือ
อันจริงๆก็ใช่ครับ ชอบชอบกินข้าวกล่องคือเวลาไปทำงานมันมันฟรี
อ๋อ นิสัย
ซึ่งเขาซึ่งเขากำลังจะถามว่า
เอากลับบ้านด้วยเหรอ
โอเครู้เรื่อง
ผมอ่ะจริงๆชอบทำอาหารนะแต่ขี้เกียจล้างจานมันเป็นแบบ part สุดท้ายที่มัน ขี้เกียจที่สุดแหละ
ดูลีลาของคุณวอร์นะฮะ
มันจะอร่อยไหมดูจากทรงแล้วอะ
จริงๆหญิงเข้าครัวเพราะว่าทำอาหารพอได้ไม่ใช่หรอเพราะคุณยายเนี่ยสอน
ใช่ครับคือเมื่อก่อนน่ะเขาจะแบบเตรียมทุกอย่างไว้ให้แบบนี้แหละแล้วก็มีหน้าที่ทำตามที่เขาบอก
ก็คือสมมติอ่ะคุณยายก็จะเตรียมของไว้ให้แล้วก็มาคลุกเคล้าคลุกเคล้าเข้ากัน
ใช่
เมนูคุณยายที่เด็ดๆที่เราชอบอะไรคะ ที่แบบคุณยายชอบทำให้เราทานเราชอบชอบ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็แบบน้ำพริกอ่อง
หน้าพาคุณยายมาเธอไม่ต้องมาเนอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใช่หรอ
มันเป็นสูตรของผม
มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะ <laughs> เหลืออีกห้านาทีครับผมต้องเร่งค่ะ
ผมไม่นี่ไง
นี่เป็นไง
อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย
น้ำปลาใส่ยัง
ใส่แล้วครับ
อ่ะได้
มันคืออะไร ต้องใส่
อีกสามนาทีสุดท้ายครับอย่าลืมเตรียมจานจัดวางให้สวยงาม
อ้าวปลาไม่สุก
เอ้ยมันออกมาดีนะผมเริ่มจับ
เฮ้ยสุกสุกแหละ
ไม่ของเธอควรจะ
ทางตัวเองได้แล้ว
อ้าวต้องใส่นมลงไปด้วย
โอ้โหนมเป็น ต้มยำน้ำข้นด้วย
มันขาดอะไรไปวะ
มันขาดความอร่อยไงจ๊ะ
ใช่ผมว่างั้นแหละ
บีบมะนาวลงไปไหมแล้วก็น้ำปลาลงไปอีกเปล่าน้ำตาลใส่ยัง
อยากรออร่อยเหมือนกัน
อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายอ่ะต้องใส่จานแล้วนะฮะใส่ชาม
ว่ามีกรอบ ไม่เป็นไรครับมันน่าจะร้อน
ว้าว
มันจะต้องมีไข่ไข่แดง อ่า
เอ็นดูน้อง เฮ้ยน่ากินอยู่นะทำเป็นเล่นไป
อ่ะทีนี้ให้วิจารณ์นะฮะหน้าตาของแต่ละเมนู คุณ เป็นยังไงฮะ
ผมรู้สึกว่ามันมันไม่จี๊ดจ๊าดเลย
อืม
สำหรับการเป็นยำ
แรงเขาวิจารณ์แรงมาก
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่แน่ไง หน้าตามันอาจจะดูแบบเฉยๆบ้านๆแต่ว่า
<laughs>
ชื่อจานของผมคือยำรู้หน้าไม่รู้ใจครับ
เฮ้ย
โอ้
คิด
ย
คิดแบบนี้เลยอะ
เหตุผลที่เอามะนาวที่สามารถบีบแล้วเนี่ยนะฮะมาตกแต่ง <laughs> มันคือดีใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วก็ตัดออกไปเนี่ยมันจะจืดเฮ้ยหรือมันดีกว่าวะ
พี่ว่าดีกว่าจ้ะ อ่ะตาคุณบ้างต้มยำอะไรนะต้มยำทะเล
ต้มยำทะเลครับ
ต้มยำทะเลฝีมือของคุณวอ
อาจจะยังดูจัดเรียงไม่ทันเพราะเวลามันหมดไง
ใช่ไม่รู้ว่าหอยสุกหรือยัง
ใช่ไหม ดูจากหอยแล้ว
ใส่ไปนานแล้วจนจนหดเลยแล้วเนี่ย
ตัวเหลือแค่นี้แล้ว
หอยเหลือแค่นี้จ้ะ
เหลือแค่นี้
คุณสองคนจะต้องผัดกันชิมแล้วก็บอกถึงรสชาติ
และนี่ก็คือหน้าตาของทั้งสองเมนูจากหยิ่นวอร์ดูแล้วหน้าตาดีแถมน่ากินมากๆช่วงหน้ามาดูว่ารสชาติจะปังปุริเย่แค่ไหนใครจะเป็นผู้ชนะมาลุ้นพร้อมกันห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะจ๊ะ
มีอย่างนึงที่ผมสงสัยมากๆเลยซึ่งมีเชฟคนไหนในโลกทำได้เขาทำต้มยำที่มีกลิ่นอายของแกงโฮะ
คือ
ได้อะ
มันมีความก้ำกึ่งระหว่างยำกับส้มตำนะ
เออ
แซลมอนแบบนี้หมดเลยครับลูกค้าอยากกินสุกได้สุกกินดิบได้ดิบ
นึกว่ากินสุกได้เสาเลย
อุ้ยอุ้ยได้อ่ะพอหยินไหมลูก
ไม่พังครับนี่
นี่
เพื่อปากสะอาดใช้ยาสีฟันคาพิทาโน
ใครจะชิมใครก่อนขอให้โชคดี อุ้ยอีกนะตึงอีกคำอีกคำอีกอีกคำอีกคำหนึ่งใหญ่ๆอีกคำหนึ่งใหญ่ๆอุ้ย อีกคำหนึ่งคุณป้อนเขาหน่อยสิ ข่าวมาข่าวมา
ไม่ครับหลังจากที่ได้ลิ้มรสมันแบบ ทั้งหมดสามคำอ่ะ มีอย่างนึงที่ผมสงสัยมากๆเลยซึ่งมีเชฟคนไหนในโลกทำได้เขาทำต้มยำที่มีกลิ่นอายของแกงโฮะ
คือ
ได้อะ
อ้าวคุณ
พูดจริงๆนะไม่เชื่อมาลองดูได้เลยเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ
เธอตั้งชื่อว่าต้มยำแกงโฮ
ได้ ได้
อ่ะต่อยำหมูยอฝีมือของยิน อุ้ย
อันนี้ก็เหมือนกัน มันมีความก้ำกึ่งระหว่างยำกับส้มตำนะครับ
เออ
เออมันเป็นมันเป็นความที่แบบ
ไม่มีใครทำได้นะ
อาหารฟิวชั่นไหมเนี่ย
ฟิวชั่นอยู่แล้วมันเป็นยำใส่ปลาร้ารู้ไม่งั้นใครจะมาคิดเอามะนาวมาใส่เป็นการก้ำกึ่งอยู่แล้วรู้หน้าไม่รู้ใจ
หน้าไม่รู้ใจ
อ๋อ
รู้หน้าเป็น
รู้หน้าคือเป็นยำแต่กินเข้าไปเป็นส้มตำตาคุณป้อนเขาบ้างอ่ะ เป็นไง
ไม่ได้พูด
ทีนี้พูดถึงความประทับใจซึ่งกันและกันหน่อย
ผมโชคดีที่ผมได้คู่ partner เป็นเขา
เออเนาะ
ใช่เพราะว่ามันทั้งแบบเรื่องทำงานเรื่องความสบายใจเรื่องเป็นเหมือนเป็นทุกอย่างเป็นเพื่อนก็ได้เป็น
เป็นน้อง
เป็นพี่ก็ได้น่าแปลกใจมากที่บางความคิดอะผมก็ได้ได้
นี่ลุ้นว่าจะหลุดคำว่าเป็นแฟนออกมาบ้างหรือเปล่าเป็นเพื่อนก็ได้เป็นพี่ก็ได้เป็นน้องแบบแต่เริ่มแบบมีความตะกุกตะกักนิดนึงคือแบบว่าจะหลุดเป็นแฟนออกมาไม่ได้
เขาเป็นคน
ได้ไอเดียจากเขา
ช่วยใช่ได้ไอเดียจากเขาก็ขอบคุณมากครับ
ที่อยู่คู่กัน
ใช่ก็ขอบคุณมากครับที่เขาเขาแบบ
อาจเป็น เพราะเรา ไม่มีกันห้ามจ้ะอ่ะหยิ่นบ้าง
เยอะนะก็เหมือนกันครับถือว่าโชคดีที่ได้เขาเป็น partner เพราะว่า ผมก็เรียนรู้หลายๆอย่างมาจากเขามากเช่นกันเพราะว่าการที่เขามาอยู่ตรงนี้ผมแบบผมเริ่มจากศูนย์แล้วผมใหม่มากในขณะที่ผมมองเขาว่าเขาอะเคยอยู่ตรงนี้มาบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขา
อืม
ถึงว่าจะไม่ค่อยเติบโตในตอนแรกแล้วค่อยมาเติบโตตอนนี้ก็แบบ ก็คือไม่ไม่มีการที่จะแบบเย่อหยิ่งขึ้นเป็นคนที่วางตัวแบบยังไงอย่างนั้นจะแบบ
อืม เนอะ
ถ้าเกิดเห็นทุกคนก็คือจะหวัดดีช่างพงช่างไฟอะไรต่างๆทำให้แบบว่าผมได้เรียนรู้แล้วว่าเออ
ครับ
อย่างเงี้ยคือถูกต้องแบบยิ่งยิ่งสูงมันต้องยิ่งแบบทำตัวให้มันน่ารักเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นแสดงความรักในสไตล์ของหยิ่นวอร์หน่อยครับ
แสดงด้วยกำปั้น
ใช่ต่อย
หยิ่นวอร์แสดงด้วย
แต่ยังไงอะ
นี
กำปั้น
อย่างนี้เหรอ่โอ้ยเบาๆเอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ย
ยเอาแบบ slow motion ฮุกฮุกเข้ามาอ่ะนะรักกันแบบนี้นะฮะพี่เอกกี้เตรียมจัดเมนูเซตพิเศษมาให้คุณทั้งสองคนได้ทานแบบอิ่มจุใจเลยนะฮะกินกัน
เฮ้ยรายการนี้น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักมากรายการเนี้ย ด้วยความที่พิธีกรแบบ
กินครับอันนี้เก็บเลยครับ
อันนี้ต้องเก็บเข้าเข้ากล่อง
พี่เอกกี้ด้วยเนาะแบบว่าเป็น professional อยู่แล้วอ่ะ
วันนี้เรายกร้านเนโกะแซลมอนนะฮะแถวเหม่งจ่ายเนี่ยมารีวิวกันเลย
คือดูตอนกลางคืนด้วยไงประเด็นเนี่ย
แล้วก็ตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านด้วยนะฮะสวัสดีคุณโอ๊ตครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
หิวอะเนี่ย
วันนี้มีเชฟมาด้วยถูกปะ
มีเชฟมาด้วยครับ
อ่ะเชฟเบิร์ดเชิญฮะ
แซลมอนของเรานะครับก็
แอบพิเศษยังไง
แซลมอนเราพิเศษครับเพราะว่ามาจากนอร์เวย์นะครับตัวตัวแซลมอนนะคะจะเป็นทั้งตัวมาแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เชฟเบิร์ดนะครับแนะนำว่าแซลมอนหนึ่งชิ้นเราสามารถแบ่งออกเป็นส่วนใดได้บ้างและส่วนไหนเอาไปทำอะไรได้บ้าง
เฮ้ยนอร์เวย์ โอเค
ได้ครับ
อืม
นี่ถามได้เลยนะเพราะวันนี้ลาปากพวกเรา
ของชอบอนันต์มาแล้วเนี่ย
อันนี้คือส่วนท้องครับผม ตัวนี้จะมันมาก
คุณสองคนจับปุ๊บมันทันทีเลยโอ้โห
ได้เลย มันใช่เหรอผมไม่เชื่อคนหรอก
มัน อันไหนลอง
โอ้ยพอกันจ้ะ
อันนี้ไฟช็อตหรือเปล่า
คุณโอ๊ตจะลองดูไหมฮะ
ไม่ดีกว่าครับ ตัวแซลมอนนะครับก็คือเราจะทานได้ทุกส่วนเลยแต่ว่าความแตกต่างความอร่อยเขาจะมีเทคนิคแต่ละร้านนะครับจริงๆแล้วเทคนิคเราไม่ต้องกัดกันนะครับแต่ว่าเราบอกได้เลยนะครับสูตรก็คือเราจะต้องเลือกเทคนิคแต่ละส่วนนะครับเอามาทำในส่วนที่มันถูกต้องนะครับอย่างเช่นส่วนที่เชฟแล่อยู่ตอนนี้เป็นหางหางก็จะมีความหนึบๆนิดนึงจะไม่ค่อยมีมันแทรกเขาก็จะเน้นไปทำยำนะครับ
ครับ อ่า ปุ๊บ อ่าอ่า ครับ
ครับ
หรือทำเป็นน้ำตกหรือว่าอาจจะเป็นสเต็ก
แล้วมีเห็นมีน้ำจ้งน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากทางร้านครับจะเป็นยำแซลมอนที่ขายดีที่สุดเป็น signature ของร้านครับ
อ๋อเหรออย่างร้านเนโกะแซลมอนมีอะไรดีอะไรเด็ดเนี่ยอ่ะเชิญเลยฮะ
ใช่ครับ ตัวร้านเนโกะแซลมอนนะครับจะอยู่ในร้านละเบียงแซบนะครับเป็นร้านอาหารไทยทีนี้เราก็เลย import แซลมอนมาแล้วก็แล่แต่แซลมอนขายอย่างเดียวนะครับแต่ช่วงนี้เนื่องจากพอเกิดโควิดปุ๊บเนี่ย
เออยังไง
ร้านเราก็ปรับตัวทุกร้านต้องปรับตัวหมดนะครับก็เลยเราก็เลยขายออนไลน์นะครับมาดูด้านนี้ฮะก็จะเป็นแซลมอนแบบนี้หมดเลยครับที่เรานำมาทำเป็น
ใช่
โอ้ยอยากกินอ่ะ
แซลมอนจะเป็น ลูกค้า อยากกินสุกได้สุกกินดิบได้ดิบนะครับหรือจะกินสดๆคู่กับอะไรก็ได้
อืม
อย่างนี้ถือว่าสุก
นะครับใช่ครับแบบนี้
อืม
อย่างนี้ถือว่าดี
สุกครับใช่
นึกว่ากินสุกได้เสาเลย
อุ้ยอุ้ยได้อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วก็ลูกค้าสามารถ mix ได้หมดเลยนะครับส่วนโปรโมชั่นของร้านเดี๋ยวเข้าไปดูใน Instagram หรือว่าผมจะฝากเบอร์ไว้
Instagram อะไร
Instagram คือ neko dot salmon
อ่ะขึ้นให้ตรงนี้มีเบอร์ด้วย
นะครับ จะมีโปรโมชั่นของตอนนี้นะครับเอาใจลูกค้าคือช่วยกันนะครับตอนนี้ช่วงโควิดก็ช่วยผู้บริโภคด้วย
เออ
แล้วส่วนอย่างที่บอกว่าแซลมอน import มาเราแบกต้นทุนเยอะแต่เราไม่ลดคุณภาพก็คือช่วยช่วยเหลือกันนะครับ
ครับ ถึงเวลาพวกเราที่ต้องกินแล้วจ้ะ วันนี้มีเมนูอะไรมาฝากพวกพี่เอกกี้แล้วก็หยิ่นวอร์จ้า
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับจะเป็นสูตรเด็ดของทางร้านคือใครมาร้านระเบียงแซ่บหรือร้านเนโกะแซลมอนจะต้องสั่งยำแซลมอนน้ำยำนี้เป็นสูตรเด็ดจากทางร้านนะครับแต่ว่าเคล็ดลับเนี่ยถ้าลูกค้าทานแล้วอร่อยสามารถเดินมาบอกแล้วขอสูตรได้เราไม่หวงช่วยกันอ่า
อุ้ยงั้นบอกสูตรเลยจ้ะ
ว้าว
นะครับน้ำยำนี้บอกได้เลย
สูตรน้ำยำใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำยำครอบจักรวาลคือยำได้หมดเลย
สูตรยังไงบอกมาอืม
สูตรนี้ เดินทำเดินมาถามที่ร้านได้
เดินมาถามก่อนแต่ว่าไม่ห่วงไม่ห่วงนะเดินมาถาม
อ๋อเดี๋ยว โอเคงั้นเธอไปที่ร้านเธอไปถามเอง
ตรงนี้จะเป็นตัวเครื่องยำนะครับก็ยำง่ายๆเหมือนสไตล์ไทยเลย อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ลองชิมหน่อยมาชิมหน่อยมา
ได้ครับ
ได้เลยครับ
รอเวลานี้มานาน
รอเวลานี่มานาน อร่อยแล้วว่าน้ำยำเขาอร่อยแล้วว่ะเนาะแล้วแซลมอนนั้นนุ่มเลยอะ
ใช่ครับใช้ส่วนท้อง
สด ดีนะฉันไม่กินของเธอก่อน
ไม่เมื่อกี้พี่เอกกินนะน้ำยำคล้ายๆน้ำยำผมเลย
โอเค ใช้ได้เลยก็ลองไปสั่งทานกันดูนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำเค้กกัน
ใช่ครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นตัวของเค้กแซลมอนนะครับที่ร้านจะมีเค้กแซลมอนหลายหน้ามากพี่ทำดวงเล็กมาให้แต่เห็นแล้วน้องหยิ่นวอร์น่าจะเหมาะกับดวงใหญ่นะครับเป็น
อ่
อ่า
หัวใจดวงใหญ่นะครับ
า
เอาตัวเค้กก่อนแล้วกันครับผม
ปูให้เต็มเลยครับ ต่อไปลองเลือกข้างหน้าครับเป็นตัวเครื่องลงไปเป็นชั้นต่อไปได้เลยครับ
สีเขียวมา
นั่นน่ะสินะ
นี่อะไร
สาหร่ายครับ
สาหร่าย
สาหร่ายอันนี้เป็นไม่ใช่สาหร่ายธรรมดานะครับเป็นสาหร่ายผสมหูฉลามครับ
น่ากินจังเลย
หยิ่นจะพังเพราะหยิ่นไหมลูก
ไม่พังครับนี่
นี่เฮ้ยไม่ยากเลยเฮ้ย
ขั้นตอนต่อไปก็แต่งหน้าง่ายๆนะครับจากการทำดอกไม้ก็คือวางอย่างนี้นะครับเรียงกัน เป็นแนวยาวแล้วจับมันม้วนเข้าหากันครับเราก็จะได้กุหลาบหนึ่งดอกอย่างนี้
อุ้ยง่ายจ้ะ โอ้ยตายละ
อิ่ม
โอ้ยตายแล้ว
อะไรเนี่ย
กุหลาบพังจ้ะ
เอ้า
ทาโกะ
อ่ะถือว่าคร่าวๆนะฮะ ก็ให้หยิ่นกับวอร์ลองแบบทำเค้กแซลมอนนะฮะอ่ะให้ฝากร้านหน่อยครับคุณโอ๊ต
ครับร้านนะครับอาอยู่ที่ร้านระเบียงแซบเหม่งจ๋ายนะครับจะเป็นตัวตัวร้านจะเป็นเนโกะแซลมอนนะครับซึ่งเป็นร้านเดียวกันนะครับแล้วก็เอ่อทางร้านนะครับสามารถสั่งได้ใน
ครับ
ไอ จี นะครับหรือเข้าไปได้เลยนะครับก็คือ
อ่า
neko salmon นะครับส่วน ไลน์ นะครับจะเป็น ไลน์ แอดนะครับขึ้นแอดก่อน neko salmon เช่นเดียวกันนะครับส่วนเบอร์โทรนะครับจะเป็น ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก หก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ
อ่ะก็ลองไปดูเมนูแล้วก็โทรสั่งกันได้นะฮะวันนี้ขอบคุณคุณโอ๊ตด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่เอกมากครับ
ขอบคุณครับ
คุณเชฟด้วยนะคร
พี่หญิงวอขอับคุณครับขอบคุณครับ
บ หยิ่นวอร์ฝากผลงานหน่อยลูก
ฝากซีรีส์ในอนาคตด้วยนะครับกลรักรุ่นพี่นะครับผม
อืม คอยติดตามอีกหนึ่งผลงานใหม่ๆนะฮะของหยิ่นวอร์ด้วยนะครับผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้และคลิปเบื้องหลังนะฮะภาพหลุดสนุกๆใน Facebook ไอ จี TikTok Twitter นะฮะ T-Rex Channel นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ YouTube ก็กด Subscribe กันด้วยนะฮะอ่ะพบกันใหม่นะครับเสิร์ฟความฟินเต็มอิ่มด้วยความสุขนะฮะกับรายการกินกันปะทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้พวกเราขอไปกินกันก่อนนะฮะกินกันก่อนกินกันก่อนกินกันป้านะฮะแล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
กินกันมาครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเอ ครับทุกคนก็จบลงไปแล้วนะครับกับกินกันปะนะครับ X หยิ่นวอร์นะครับทุกคนรายการนี้คือแบบว่าน่ารักมากแบบว่าเฮ้ยสนุกนะทุกคนเอาดีๆแบบแบบว่าทั้งสนุกทั้งแบบดูไปด้วยแล้วเราก็หิวไปด้วยความโมเมนต์ต่างๆที่แบบ ได้กลับมาชมอีกครั้งหนึ่งคือแบบ ยังคงความเป็นหยิ่นวอร์อยู่เช่นเคยเลยนะครับผม ครับทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเนี่ยมิกก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมไปพร้อมๆกับมิกนะครับผมก็ ก่อนจากกันไปนะครับมิกก็รบกวนเพื่อนทุกคนนะครับช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe Channel ของมิกหน่อยนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย